สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ และก็เด็กๆทุกคนที่น่ารักนะคะ มาเจอกับคุณครูป้าดา หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าคุณครูพิญญดาพุทธิเนตรนะคะ สอนในระดับชั้นอสองนะคะ เด็กๆเคยเห็นคุณครูบ้างแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณครูเดินผ่านหน้าห้องของเด็กๆอหนึ่งและทั้งสองห้องเลยนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ให้กับเด็กๆ ที่เด็กๆเคยเรียนไปกับคุณครูป้าปูและคุณครูพี่เอ็มกันแล้วนะคะ ก่อนจะทบทวนเกี่ยวกับตัวเลขเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยคงจะพร้อมทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆลุกขึ้นยืนแล้วร้องไปพร้อมกับคุณครูป้าดาเลยนะคะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามมือข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งนั้นมีห้านิ้ว นับดูว่าจริงหรือไม่ นับดูว่าจริงหรือไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าทีนี้เรามาสองข้างกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ มือสองข้าง มือสองข้างนั้นมีสิบนิ้ว นับดูว่าจริงหรือไม่ นับดูว่าจริงหรือไม่ เอาเริ่มนับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าสิบนิ้วใช่ไหมคะ มือสองข้างมารวมกัน เด็กๆนับคงจะนับได้สิบนิ้วใช่ไหมคะ โอ้โหคงจะได้สิบสิบนิ้วเหมือนของคุณครูเลยใช่ไหมคะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับตัวเลขกันแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ อ่าเริ่มแล้วนะคะ คุณครูจะเริ่มแล้ว คุณครูป้าดาเริ่มแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยว่าเลขอะไร เลขหนึ่งอินดูอาราบิก ต่อไปนะคะ เลขสองอินดูอาราบิก ต่อไป เลขสามอินดูอาราบิก เลขสี่อินดูอาราบิก เลขห้าอินดูอาราบิก เลขหกอินดูอาราบิก เลขเจ็ดอินดูอาราบิก เลขแปดอินดูอาราบิก เลขเก้าอินดูอาราบิก และต่อไปนะคะ เอ๊ะ เลขอะไรเอ่ย มีหนึ่งกับศูนย์ด้วย เลขสิบอินดูอาราบิกนะคะ เลขจะมีอ่าหน้าตาแบบนี้ เอ๊ะ เด็กๆ รู้จักเลขไทยกันบ้างเอ่ยว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูป้าดาจะให้เด็กๆนับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เอ๊ะ เลขหนึ่งมีหน้าตาหนึ่งไทยมีหน้าตาแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับเลขหนึ่งอินดูอาราบิกนะคะ อ้าว เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย ต่อไปนะคะ เลขห้าไทย เลขหกไทย เลขเจ็ดไทย เลขแปดไทย เลขเก้าไทย ต่อไปนะคะ เลขสิบไทยนะคะ เอ๊ะ เลขจบไปแล้วนะคะ เลขหนึ่งถึงสิบไทยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะเวลาเด็กๆอ่านนะคะ จะการอ่านจะอ่านออกเสียงเหมือนกันคือหนึ่งนะคะหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คืออ่านว่าหนึ่งเหมือนกัน แต่หน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การเขียนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนกันนะคะ เด็กๆคงพร้อมแล้วใช่ไหมคะ อ่า พร้อมแล้ว นี่คือเลขหนึ่งอินดูอาราบิกจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มการเขียนกันเลย พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มจากนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม เจอช่องที่สาม เด็กๆเริ่มเขียนเลยนะลูก ลากขึ้นไป จึ๊ก ดึงขึ้น ดึงลง ปึ๊บ นับอีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม จึ๊ก จึ๊กลงไปนะคะ ดึงขึ้น แล้วก็ลากลงมา จึ๊ก แบบนี้นะคะลูก แล้วก็เด็กก็นับมาอีก สาม สองบรรทัด หนึ่ง สอง สาม เจอบรรทัดที่สาม ที่คุณครูทำตัวอย่างไปให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆต้องเขียนให้ครบทั้งห้าตัวนะคะ เอา หนึ่ง สอง สาม เจอช่องที่สาม เขียนเลย จึ๊ก จึ๊กขึ้น เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเอ่ย อ๋อ หนึ่ง สอง สาม ลากขึ้นไปนะคะ ดึงขึ้นไป ลงมา เป็นเลขหนึ่งอินดูอาราบิก ทีนี้เรามาเขียนเลขหนึ่งไทยกันบ้างนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆ เลขหนึ่งไทยจะมีหน้าตาไม่เหมือนกับเลขหนึ่งอินดูอาราบิกใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กๆคงว่าไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เริ่มนับเลย หนึ่ง สอง สาม เจอบรรทัดที่สาม เด็กๆก็เขียนเลยนะลูกนะ แล้วก็เขียนไปเป็นแถวเลยก็นับจาก หนึ่ง สอง สาม เจอแถวที่สาม เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่ง ไทยเลยนะลูกนะ ม้วนหัวกลมๆ ม้วนหัวพูด ม้วนหัวลากลงมา แบบนี้นะลูกนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ม้วนหัวกลมๆ ขึ้น ลากลงมา แบบเดินนี้เลยนะลูก แล้วเด็กๆก็นับลงมาอีก สาม สองบรรทัด หนึ่ง สอง สาม เจอบรรทัดที่สาม เด็กๆก็เริ่มเขียนเหมือนของคุณครูป้าดาเลยนะคะ เด็กๆคงเขียนกันได้ใช่ไหมคะ แล้วให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆด้วยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีการบ้านไว้ให้สำหรับเด็กๆนะคะ สองข้อด้วยกัน หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือการอ่านเลขหนึ่งอินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็อ่านเลขหนึ่งไทยโดยผู้ปกครองอัดคลิป นะคะ ให้ตอนเด็กๆอ่านแล้วส่งคลิปนั้นมาให้คุณครูป้าดาดู และก็การเขียนด้วยนะคะ เขียนเด็ก เขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆชูแบบนี้แล้วส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะว่าเด็กๆเขียนเป็นอย่างไรบ้าง เขียนสวยไหมเอ่ย เด็กๆคงจะเขียนสวยกันแน่ๆเลยใช่ไหม แล้วคุณครูป้าดาก็จะติ๊กว่าน้องเขียนได้แล้วนะคะ แล้วเจอกับคุณครูป้าดาใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย